ครับ สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับผมพงษ์กาฬสินธุ์ชมรมคนรักและศรัทธาหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะครับ ครับจากทุกคลิปที่ผ่านมานะครับ ผมนำเสนอแนวทางในการศึกษาและสะสมนะครับหลวงปู่ทวดทุกรุ่นนะครับ ที่มีการจัดสร้างนะครับ ตั้งแต่รุ่นแรกเนื้อว่าน 2497 รวมทั้งวัดต่างๆนะครับ ที่มีการจัดสร้างนะครับ สำหรับวันนี้นะครับยังเกี่ยวเนื่องกับหลวงปู่ทวดอีกเช่นเดิมนะครับ คือผมจะนำคลิปหลวงปู่ทวด หลวงพ่อทาบวัดกระบกขึ้นผึ้งปีพ.ศ. 2505 นะครับ จังหวัดระยองนะครับ ก่อนที่ผมจะแนะนำคลิปนะครับ ผมก็ขอขอบพระคุณ คุณอาที่ผมเคารพท่านหนึ่งนะครับ เป็นอย่างสูงนะครับ คุณอาท่านนี้ครับเป็นแฟนรายการของผมนะครับ ได้ส่งพระ สององค์นี้นะครับ มาให้ผมรีวิวให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ เพื่อเป็นแนวทางในการศึกษาก่อนสะสมนะครับ จะได้ เรียนรู้ควบคู่กันไปนะครับ ก็ขอขอบพระคุณคุณอาเป็นอย่างสูงนะครับ ทีนี้มานะครับวกเข้ามาวัดหลวงปู่ทวดวัดกระบกขึ้นผึ้งนะครับ เป็นพระหลวงปู่ทวดยุคเก่านะครับ ถึงจะไม่ได้ออกจากวัดทางภาคใต้นะครับ คือสร้างที่จังหวัด ระยองนะครับ คือภาคตะวันออกนะครับ แต่ก็ว่าถือว่าเป็นพระดีอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ที่ผมอยากให้ท่านผู้ชมนะครับ ได้ศึกษาและสะสมนะครับ ครับ สร้างด้วยเนื้อผงสีดำนะครับ โดยหลวงพ่อทาบนะครับ เป็นเกจิอาจารย์อีกท่านหนึ่งของจังหวัดระยองนะครับ ครับ ท่านเป็น เจ้าตำรับสีผึ้งเขียวนะครับ ซึ่งโด่งดังมากนะครับ สีผึ้งของท่านนะครับ เป็น พุทธคุณครับในด้านเมตตามหาเสน่ห์โชคลาภนะครับ แถวภาคตะวันออกนะครับ ใฝ่หานะครับ อยากได้สีผึ้งเขียวของท่านนะครับ แต่ท่านเอาสีผึ้งเขียวนะครับ มาผสมสร้างกับหลวงปู่ทวดรุ่นนี้นะครับ ครับ และได้รับการปลุกเสก ที่สำคัญนะครับ ได้รับการปลุกเสกจาก หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับ เจ้าตำรับขุนแผนผงพายกุมารอันโด่งดังนะครับ ที่มีพุทธคุณในด้านเมตตามหาเสน่ห์โชคลาภนะครับฉะนั้นนะครับหลวงปู่ทวดรุ่นนี้นะครับ จึงเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ที่ผู้คนนิยมเสาะแสวงหานะครับ เพราะว่าพุทธคุณของรุ่นนี้นะครับ คือเด่นด้านในแคล้วคลาดปลอดภัยและเมตตามหาเสน่ห์นะครับ สำหรับหลวงปู่ทวดรุ่นนี้นะครับ มีด้วยกัน2บล็อกนะครับ ด้านหลังนะครับ ครับ จะเป็นบล็อก เสี้ยนกระดานนะครับ หรือลายกาบหมากอยู่ด้านหลังนะครับ ตรงนี้เป็นรูปหลวงปู่ทวดนั่งขัดสมาธินะครับ เป็นเนื้อผงสีดำนะครับ ครับ ด้านหลังนะครับ เป็นลายกาบหมากนะครับ เห็นได้ชัดเจนนะครับ มีแบบ ลายตรงกับลายเฉียงนะครับ ตรงนี้เป็นเนื้อผงสีดำนะครับ และอีกบล็อกหนึ่งนะครับ เป็นหลวงปู่ทวดหลังยันอุนะครับ ข้างหลังนะครับเป็นยันอุครับพลิกมาด้านหลังนะครับจะเป็นยันอุนะครับ ครับ ชัดเจนนะครับ สำหรับรุ่นนี้นะครับที่เขานิยมเล่นหากันเพราะว่ามีส่วนผสมของสีผึ้งเขียวนะครับของหลวงพ่อทาบนะครับซึ่งเป็น สีผึ้งที่คนนิยมเล่นหากันสูงนะครับทุกองค์ครับที่มีการจัดสร้างครับจะมีท่านจะป้ายสีผึ้งนะครับ ใส่หลวงปู่ทวดทุกองค์นะครับบริเวณฐานบัวนะครับแต่ด้วยระยะเวลาที่สร้างมา ประมาณ 50-60 ปีนะครับจะแห้งนะครับจะไม่เห็นนะครับแต่ว่ามีทุกองค์นะครับครับถือว่าเป็นรุ่นอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่ผมอยากให้ท่านผู้ชมนะครับได้เสาะแสวงหานะครับนี่ครับ ตรงนี้นะครับเป็นพิมพ์ครับ หลวงปู่ทวดนั่งขัดสมาธินะครับครับพระเดิมๆนะครับไม่ได้ใช้นะครับหลวงปู่ทวด หลวงพ่อทาบวัดกระบกขึ้นผึ้งนะครับอำเภอบ้านค่ายนะครับจังหวัดระยองนะครับ เป็นอีกหนึ่งสำนักหลวงปู่ทวดนะครับที่เขานิยมเล่นหานะครับพุทธคุณโดดเด่นนะครับ ในด้านโชคลาภครับเมตตามหาเสน่ห์นะครับ ครับของ สีผึ้งเขียวนะครับ ครับ เป็นรูปหลวงปู่ทวดนั่งขัดสมาธินะครับบนโบคว่ำบัวหงายนะครับพลิกมาด้านหลังนะครับขององค์พระนะครับ ครับจะเป็นลายกาบหมากนะครับ ครับองค์นี้เป็นยันอุนะครับตรงนี้เป็นยันอุนะครับ ครับยันอุชัดเจนนะครับ ครับด้วยขนาดที่ไม่ใหญ่นะครับกระทัดรัดนะครับเลี่ยม ให้ผู้หญิงใช้นะครับก็ดีนะครับรุ่นนี้นะครับ ครับ อีกองค์หนึ่งนะครับลายกาบหมากนะครับผมอยากให้ท่านผู้ชม ได้รับชมนะครับ นะครับ ลายกาบหมากนะครับ ครับ เป็นหลวงปู่ทวดนั่งขัดสมาธิบนโบคว่ำบัวหงายนะครับและพลิกมาด้านหลังนะครับจะเป็นลายกาบหมากแบบเส้นเฉียงนะครับครับ ดูวงการพวกเซียนนะครับเรียกว่าเซียนกระดานนะครับถือว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับ เป็นพระหลักอีกรุ่นหนึ่งนะครับของสายภาคตะวันออกนะครับพิมพ์หลวงปู่ทวดนะครับสำหรับหลวงปู่ทาบนะครับเป็นสหธรรมิกกับหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับ ครับผมจึงอยากให้ท่านผู้ชมนะครับเก็บสะสมนะครับรุ่นนี้นะครับราคาหลักร้อยไปปลายถึงหลักพันต้นๆนะครับจะแพงขึ้นอยู่กับสีผึ้งเขียวที่เห็นนะครับถ้ามีสีผึ้งเขียวเห็นชัดเจนนะครับราคาจะสูงหน่อยนึงนะครับคือหลักพันกลางๆนะครับ เพราะว่าท่านโด่งดังหลวงพ่อทาบนะครับท่านโด่งดังที่สีผึ้งเขียวนะครับสีผึ้งเขียวของท่าน เป็น วัตถุมงคลนะครับที่เขานิยมเล่นหานะครับเพราะ เอาไว้ค้าขายนะครับแต่เอามาผสมกับหลวงปู่ทวดรุ่นนี้นะครับทุกองค์นะครับที่จัดสร้างนะครับจะมีสีผึ้งเขียวนะครับตามกาลเวลานะครับจะแห้งนะครับ ครับ หลวงปู่ทวดนะครับ ไม่ว่าจะออกมาจากสำนักไหนนะครับ หรือวัดไหนนะครับ ถ้าเป็นพิมพ์หลวงปู่ทวดแล้วถือว่าศักดิ์สิทธิ์นะครับ มีพุทธคุณโดดเด่นในด้านแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ แต่ว่าถ้าได้ปลุกเสกแล้วศักดิ์สิทธิ์ทั้งนั้นนะครับ แต่องค์นี้นะครับได้รับรุ่นวัดนี้นะครับ ได้รับการปลุกเสก จากหลวงพ่อทาบวัดกระบกขึ้นผึ้งนะครับ และหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับ เจ้าตำรับขุนแผนผงพายกุมารนะครับ เพราะฉะนั้นหลวงปู่ทวดรุ่นนี้ครับจึงโดดเด่นในด้านเมตตามหาเสน่ห์โดยตรงนะครับค้าขายนะครับ ถ้าท่านมีโอกาสเห็นนะครับเจอที่ไหนนะครับ ให้เช่าหาเก็บไว้ได้เลยนะครับ ครับ บางคนอาจจะมีนะครับ แต่ไม่รู้ว่าหลังยันอุคือวัดอะไรนะครับ ให้รู้ไว้นะครับว่าหลังยันอุที่ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ เป็นของหลวงปู่ทวด หลวงพ่อทาบวัดกระบกขึ้นผึ้งนะครับ ปีพศ 2505 ครับ จังหวัดระยองนะครับนี่ครับ ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังยันอุนะครับเผื่อเราเจอที่ไหนเผื่อเรามีที่บ้านนะครับเนี่ย เราจะได้รู้ว่านี่เป็นของหลวงพ่อทาบนะครับ เป็นอีกหลวงพ่อทวดอีกสำนักหนึ่งนะครับ ที่ผมอยากให้ท่านผู้ชมเช่าหาเก็บไว้และสะสมไว้นะครับ ราคายังไม่แพงครับ ไม่มีของเก๊นะครับ เพราะว่าสร้างมาด้วยเนื้อผง นะครับ แต่ส่วนมากจะแตกหักชำรุดนะครับ อันนี้ยันอุชัดเจนนะครับ ถ้าท่านเห็นให้เช่าหาเก็บไว้ได้เลยนะครับสำหรับหลวงปู่ทวด ออกวัดนี้นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับหลวงปู่ทวด หลวงพ่อทาบวัดกระบกขึ้นผึ้งปีพศ2505นะครับ ผมก็ขอจบเท่านี้นะครับ ถ้าผิดพลาดประการใด กราบขออภัยมาเช่นเดิมนะครับ จากผมพงษ์กาฬสินธุ์ครับ